สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์การดูแลคนไข้ของผมเองนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเพศชายนะครับ ฟังดูมันเหมือนเป็นเรื่องเบาๆนะครับ แต่ถ้าคนเจอจริงๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่เบาเลยนะครับพบกับผมเนี่ยก็มาพบด้วยปัญหาหลากหลายรูปแบบนะครับ
ไข้ที่มา
แต่สิ่งที่ผมคัดมาให้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เจอบ่อยมาก ลองไปดูนะครับว่าเราเหมือนหรือแตกต่างจากเขายังไง สัญญาณแรกนะครับ ผมเรียกว่าสัญญาณของความเสื่อมถอยแล้วกันนะครับ ผมเปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เมื่อ 10-20 ปีก่อนเนี่ย โทรศัพท์หน้าจอแตกแบตเหลือแค่ 1% หรือ 5% เราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยชิลๆเฉยๆใช้งานลุยได้แน่นอน แต่ปัจจุบันนะครับชาร์จแบตจากบ้านมาเต็มนะครับ พอจะใช้งานจริงๆไม่มีสัญญาณนะครับ หรือบางทีอยู่ในที่ที่สัญญาณควรจะเต็มนะครับ แต่ปรากฏว่าทำไมมันไม่มีสัญญาณนะครับ หรือโทรศัพท์คุยๆไปใช้งานไปสัญญาณหายซะงั้นนะครับ นี่ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับ การต่อไปนะครับ ผมเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนรถเราจอดติดไฟแดงนะครับ พอจังหวะไฟเขียวนะครับ รถคันอื่นก็ออกตัวกันไปนานนะครับ รถเราออกตัวช้ามากนะครับ หรือบางทีออกตัวไปแล้วก็นานนะครับ กว่าจะทำความเร็วได้ หรือเปรียบเทียบบางทีนะครับ เหมือนเราเป็นนักฟุตบอลนะครับ ในจังหวะที่ต้องทำประตูนะครับ เดี่ยวๆกับประตูนะครับ จังหวะที่ต้องทำประตูกลับปรากฏว่าจังหวะกดดันมากๆ แปรหลุดออกนอกกรอบซะงั้น ยิ่งกดดันยิ่งทำไม่ได้ครับ สัญญาณต่อไปนะครับ เวลาจะทำอะไรสักอย่างต้องวางแผนเยอะมาก เหมือนร่างกายกับจิตใจต้องประชุมกันหนักมาก ทะเลาะเบาะแว้งกันในหัวนะครับ ว่าจะทำยังไงวางแผนอะไรทั้งที่แต่ก่อนมันไม่ใช่เรื่องวุ่นวายอะไรเลยนะครับ ปรากฏว่าทะเลาะกันมากได้ข้อสรุปว่า
Oh my
เอาไว้วันพรุ่งนี้แล้วกันครับ
God.
สุดท้ายนะครับ เป็นสัญญาณที่เรียกว่ารุนแรงที่สุดนะครับ ก็คือเลือกที่จะเบี่ยงเบนความสนใจตัวเองจากเรื่องนี้ไปเลยนะครับ ในสมัยก่อนนะผมเปรียบเทียบบางคนเนี่ยเหมือนนักรบนะครับ ลุยไป7ย่านน้ำฟาดฟันไปทั่วนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับเบี่ยงเบนความสนใจตัวเองไปเลย ไปคิดเรื่องอื่นนะครับ ไปนั่งจิบกาแฟชิลๆคือเหมือนว่าปิดตัวเองไปเลยสำหรับเรื่องนี้ สำหรับคนที่มีอาการเหล่านี้นะครับ ผมจะบอกว่าคุณไม่ได้เป็นคนเดียวในโลกนะครับ ยังมีคนอีกล้านคนที่มีปัญหาอย่างคุณนะครับ ขอให้เปิดใจและเข้ามาพบแพทย์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ